นะครับผมเอากะมาต่อด้วยนะครับ ป่าไผ่บงหวานนะพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้กะ กำลังแตกหนอเอาลำต้นนะครับ เพิ่มนะครับผม ตัวนี้ เพราะว่า เขาเจ้ามีคนอยากได้พวกต้นพันธุ์ต้นหยังอยู่นะครับเขาก็ต้องจงเอาต้นมันไว้นะครับนี่ เพราะว่าหนอมันดกนะครับผม นี่กะ ก็คือใส่กะใหญ่เติบอยู่นะครับเด้อเดี๋ยวพาเบิ่งเพราะว่า กำลังปรุงเต็มนะครับไผ่สามฤดูเขาก็มีนะครับผมตัวนี้ นี่แหละนี่คือเจ็ดแปดต้นจงไว้เลยนะพี่น้องเด้อครับผม นี่ พวกไผ่ เนี่ยบงวงบงหวานเนี่ยเจ็ดแปดต้นเหลือไว้เลยนะครับนี่คืออย่างผมเนี่ยกำลังจงไว้ นี่ครับกะแปดต้นนะครับนี่เห็นปะ แปดต้น พอดีนะครับต้นใดมันแก่เขาจังผัดเปลี่ยนกันเอาไปนะครับเอาไปเฮ็ดข้างทุ่งข้างทั่วได้เบิดเลยครับ นี่ครับกำลังลำต้นใหญ่นะครับ กำลังพะเยาะพะแยะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมูนี้เขาก็นี่เห็ดแตกลักษณะแบบนี้กำลังงามเลยนะครับเห็นบ่นี่พี่น้องเด้อ นี่กำลังพอดีนอต่อไป ขุดกินอย่างเดียวนะครับเพราะหลายแล้วนี่ ก็คือเขาเอาได้แล้วนะครับ ตรงนี้ เห็นบ่พี่น้องก็หลายต้นเติบนะครับนี่ อันกอนี่อยู่ประมาณสิบต้นนะครับ ก็คือมันแตกแขนงกันอ้อมเลยนะครับ อ้อมแล้วก็ห่างพร้อมเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ขนาดเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังลิ้นนะครับเด้อ บางหันลมลมมาก็แห้งเติบนะครับบางหันนี่ เนี่ยฝนก็ตกนะครับโอ้กอนี่นะสำนี่เนี่ยพอเรากำลังพองามเลยนะครับเนี่ย ปัจจุบันนี้ถ้ามันแตกนอแตกยังมาเขาสัตว์เรียบนะครับ <laughs> กินเรียบ นี่ก็เป็นกอต่อไปนะครับผมนี่ กำลังสร้างลำต้นให้เขาอีกนะครับตัวนี้ เห็นไหมเขาเอาลำต้นมันอยู่นะครับตัวนี้ ก้นถมเลยนะครับ ก้นถมโคนนะครับดูข้างล่างมันแกบดำนะครับเด้อ นี่ เป็นแกบดำอ่ะดีที่สุดนะครับผมแกบดำ ก็จะเป็นต้นหนึ่งนะครับ แล้วเป็นต้นหนึ่ง กำลังพวมแตกกอแตกอย่างขึ้นไผ่สามฤดูเขากำลังแตกนอนะครับเด้อ นี่ เดี๋ยวผมว่า ย่างเสียบได้ไผ่สามฤดูเขาผมว่านะครับนี่เห็นปะ นี่ทำนี้ก็ทำนี้ก็พอนะครับเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่อีกนะครับ นี่ อันใดอันนี้ก็ถ้ามันต้นน้อยๆเขาออกนี่จังสิ เขาต้องแต่งออกนะครับ เขาเอาเนี่ย ต้นใหญ่ๆมันก็ หน่อใหญ่นะครับนี่ต้นนี้เอาออกเลยนี่ต้นนี้ ต้องเอาออกนะครับ ต้นใหญ่หน่อใหญ่ นี่อันนี้มันไม่ได้ต้นน้อยๆนะครับถ้าเขาได้ลำต้นใหญ่แล้วเขาเอาพวกน้อยออกนะครับเด้อนี่ เพราะมันมีต้นน้อยๆนะครับ ให้มันใหญ่ๆขึ้นมา นี่ครับแตกเต็มเลยนี่นี่ มันที่แตกขาวแตงกิ่งแตงหยังมันที่สร้าง สร้างนอขึ้นมาใหม่เบิดเพราะว่าเนี่ยเห็นปะ ถ้าเขาตัดแต่งกิ่งปุ๊บหน่อมันสิโผล่ทันทีนะครับพุ่น กำลังขึ้นนะครับ หลายเด้ครับพี่น้อง เข้ามาในนี่เป็นแต่เป็นแต่เบิ่งดีๆครับ <laughs> พุ่นก็พุ่นก็พอได้นะครับ โอ้ต้นนี้ตายอีหลีนะครับพอดีละดีมาก <laughs> บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่า เฮาที่ บ่แน่อาจสิเฮ็ดกระท่อมนาจักหลังนะครับในนี่อยู่ปีหน้าพุ่นละครับ กระท่อมนาหลังคาสันทงสันไทยเฮาก็ เฮ็ดไว้ถ้านั่งเล่นนะครับเดินนี่พอดีเลยนะครับเดินนี่เฮ็ดกระท่อมนาก็ได้ นี่ เนี่ยอาจสิเอากอนั่นออกขุดออกจากต้นนะครับ นี่แหละเฮ็ดกระท่อมนาในนี่นะครับปีหน้าปีลุ้นนะครับ กระท่อมนาไปถ้านั่งเล่นในห่มไผ่ โอ้ไผ่อันนี้มันเกิดดีครับว่าพี่น้อง นอเป็นตะกินเป็นตะกินนะครับเนี่ย ไผ่สามฤดูเห็นป่ะครับ เขาก็จะจงไว้หลายต้นคือกันนะครับ เป็นตะมีนอเป็นตะกินบ่เนาะ เพียสร้างหลางอยู่เพีย เอาจากนอสองนอ ก็น่านะครับเนี่ย เห็นป่ะพี่น้อง กำลังโผล่เต็มเลยบนบักหลายนะครับนี่ เอานอลึกๆก็ได้นะครับเด้อ เอานอลึกๆเต็มอยู่ พุ่น กำลังแตกแขนงออกอีก พุ่นอีกนะครับ นอข้างๆสิเฮาจงไว้นะครับแต่ว่าเฮาเอานอลึกๆก็ได้นะครับ อันนี้มันถมหน่อยนะครับถมดินหน่อยอยู่ อืมกลับผิดทางนะครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ งามงามอยู่นี่ เหนียวไว้นะครับ ผุนกำลังโผล่เต็มเลยนี่ ได้แล้วหนึ่งหน่อนะครับ นี่ก็พอได้แล้วนะครับนี่ตัวนี้ พุ่นนะ เป็นอย่างผมไม่ขุดลึกนะครับเพราะว่าข้างในมัน มันหัวใหญ่แต่อยู่นะครับ สอง นั่นละได้สองแล้ว ลุยต่อนะครับ อันนี้หลายต้นแล้วครับนี่ไผ่สามฤดู เพียนี่ก็สร้างหลางอยู่ เห็นไหมครับเพียเพีย มันบ่น้อยเลยครับ <laughs> ถ้าลำต้นใหญ่มันก็ใหญ่อย่างสี่แหละครับนี่เห็นบ่ นี่แทรกกันอยู่นี่ เห็นบ่ครับ เป็นลวก โอ้ จับไปป้องได้แล้วพี่น้อง อยู่เลิกๆพุ่นนะ เห็นไหมครับขาวขาวเขาสับมาถึงเขาด้วยเนี่ย งามนองงามไม่หลีนะครับเนี่ย อืมเอาไว้นะครับ จากต้นแล้วนี่หกเจ็ด สอง สี่หกเจ็ดพอดีนะครับสองสี่หกเจ็ด นี่เอาไว้ยักต้น นี่แหละมันเป็นต้นลองนั้นเขาก็ถ้าจะกิน มีบ่ทางนี่พี่น้อง นี่ทางนี้แห่งหลายครับพี่ พี่ มันโป่งดีดี เพียงแต่ฝนตกใส่แห่งขึ้นดี พี่ ข้างล่างเลยนะครับ นอนหน่อยๆหน่อยโอ้เต็มเลยพี่น้องเบิ่ง มันขึ้นนะครับ ถ้าหมูน้อยๆจังซี่ผมแนะนำให้ตัดออกเลยเด้อนี่ ผมว่ามันหกเขาจังได๋เขาก็ เอาทิ้งคือเก่า ตัดทิ้งรถ ตัดทิ้งเลยนะครับเนี่ย นี่เขาก็ นอนหน่อยเนาะ เอาออกเบิดเลยนะครับ เอาไปกินก็ได้นี่หมูนี่ มันหน่อย มันเคี้ยงกันสิดอก พวกนี้มันต้องสับทิ้งเบิดเลยนะครับ มันที่หกไปนะ สับออกเลย นี่กำลังโผล่ใหม่นะครับนี่ อืมไผ่ ไผ่นี่เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มไผ่ข้าวหลามนะครับนี่ เป็นก้อยผมแล้ว ปีหน้าจะไม่ได้กินข้าวหลามซะบ่พี่น้อง นี่มันติมนมนนะครับ เห็นบ่ ไผ่ข้าวหลามมนมน หนึ่งสองสามสี่ห้ากอ แล้วก็นอกจากเป็นไผ่บงหวานเฮา สามสิบสี่สิบกอ เพีย มันแตกแขนงออกนะครับเฮาสับ มันหกนะครับผมถ้าแต่งกิ่งบ่เป็นนี่หกตึงเลยนะครับ นี่ เราต้องแต่งเป็นคนละเอียดดีนะครับเฮ็ดเกษตร เพียสวยงามด้วยครับสวนเฮา ย่างได้สบายนะครับ มีหอดขนุน มีนะครับ นี่กำลังขึ้น ผู้เพิ่นตัดของเฮาก็ตัดออกเบิดค้าคักเบิ่ง จนบ่เหลือเนาะ เข้าท่าเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วก็งามดีนะครับ เบิ่งแล้วก็เข้าท่าดี มีกระท่อมน้ำหม่องนี้จักหลังนะครับ มีแท้นะครับในอนาคต นี่อยู่ซื้อห่มนี่พอดีเลยนะครับนี่ ร่มไผ่พอดีเลยนะ อืมมันเกิดจังซี่ก็เกิดไปที่นี่ มื้อนี้ก็จงเอาอันนี้แหละครับพี่น้องเอาลำต้นมันก่อน ออกเบิดนี่แหละหน้าฝนนี่ออกตลอดแล้วครับนี่ <coughs> อืมกำลังพร้อมขึ้นกับมีหลาย นี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกนะครับนี่ อันนี้ก็เอากอหนึ่งบัดที่นี้เขาก็แต่งกิ่งไว้เขาออกนออย่างเดียวนะครับ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งอันนี้ก็ รู้สึกว่าสิหลายต้นแล้วนะครับ กินบ่ทัน อันใดน้อยๆเขาเอาออกเอาออกเลยเห็นบ่ มันมันเคียงกันสิหรอกครับพี่น้อง หมู่น้อยๆที่ก็กินได้อยู่แกงได้อยู่ทุบโปะๆแกงได้ นี่แหละแกงได้อยู่ พุ่นก็หลายนะครับ นี่ก็หลายต้น เห็นว่ามันเกิดหน่อหลายนะครับ นี่เห็นบ่หน่อมันงามคือหยังเด้อ หน่องาม <coughs> หน่อไม้ สร้างลำต้นไม้นะครับต้นน้อยเขาก็ เอาออกต้นใหญ่อ๋อ เลือกแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ เนี่ยเป็นใบบงหวานนะครับเด้อ นี่ กำลังขึ้น นะโอเคพี่น้องกะนี่แหละพอประมาณพอคร่าวๆให้พี่น้องเขาเบิ่ง อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งเรื่อยๆนะครับสวนไผ่บงหวานเฮา นี่ ก็พอได้เบิ่งอยู่พี่น้องเด้อ ข้างๆก็เป็นต้นสักทองนะครับเด้อนี่ กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าแต่การล้มนะครับผม การล้มแล้วไผ่เออพวกต้นพวกนี้มันมันมันบ่ค่อยคุ้มพื้นที่ที่ว่าเป็นชายแดนนะพี่น้อง มันใบใหญ่ใบห่างมันก็บ่บ่มีผลกระทบหยังหลายดอก โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ